สวัสดีครับ
ดีค่ะ
ครับผมรู้สึกไงบ้างกับการได้มาทริปนี้ครับ
ก็รู้สึกดีๆ สบายใจ
ครับผมตอนนี้เรามาได้ครึ่งทางแล้วเนอะ
ค่ะ
แล้วที่วัดประยงเป็นไงบ้างครับ
ที่วัดก็วันนี้ไม่ได้ไปทางโน้นเข้าแต่โบสถ์
อ้าวไม่เป็นไร
วัดไหน
วัดที่วัดประยงนะไม่ได้ไป
อ๋อวัดประยงดีค่ะ
ครับสวยไหม
สวย
สวยนะครับแล้ววัดโสธรสวยไหมครับ
รู้สึกว่า ก็สวยคนละแบบ
สวยคนละแบบนะครับแล้วเป็นไงบ้างในรถทัวร์นี้ บริการดีไหมครับ
ดีค่ะ
ญาติโยมโอเคไหม
ญาติโยมก็ดีค่ะ เพราะว่าเพื่อนบ้านทั้งนั้น
เพื่อนบ้านทั้งนั้นสาวๆสวยๆหนุ่มๆหล่อๆทั้งนั้นเลย
อ่า การขับรถก็ดีไม่กระชาก
อ๋อไม่กระชาก
นอนหลับตลอดเลย
นอนหลับสบายนะครับ ครับผม แล้วมีอะไรอยากจะฝากกับอ่าทางบ้านบ้างครับที่ได้รับชมอยู่ในตอนนี้ เชิญชวน
อ่า เชิญชวนว่า
มาทำบุญกัน
ถ้าว่างๆก็ให้เข้าวัดเข้าวา มาทำบุญ
อืม ครับผม
พาลูกพาหลาน
พาลูกพาหลานมา
เข้าวัดบ้าง
ครับ
ถ้ามีโอกาส
ครับผมไงครั้งนี้
ระบบครอบครัว
ขอบคุณนะครับผม เอ่อไงครั้งนี้ก็ขอบคุณคุณพี่มากนะครับคุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อชื่อคุณพี่แมวค่ะ
คุณพี่แมวนะครับโอเคไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่นะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
รู้สึกไงบ้างกับทริปนี้ครับ
ชอบที่ที่วัดประยงเจ้าค่ะ
ที่วัดประยงสวยไหมครับ
สวยค่ะ
ประทับใจไหม
ประทับใจมาก
ครับผมแล้วพระโสธรล่ะครับ
หลวงพ่อโสธรก็นับถือหลวงพ่อโสธรก็เลยมา
อ๋อ
นมัสการหลวงพ่อพุทธโสธร
ครับผมอยากจะเชิญชวนพี่ป้าน้าอามายังไงบ้างครับ ให้มาเที่ยวกัน
ให้มาเที่ยวกันมาทำบุญทำกุศล
มาร่วมกันทำบุญ ครับผม แล้วเป็นไงบ้างครับกับทริปของพระอาจารย์มหาพินคราวหน้ามาอีกไหม
มาอีก
ครับผม คราวหน้าเราจะไปประเทศ
ประเทศลาวกับ
ลาวกัมพูชา
กัมพูชา
กัมพูชานะครับโอเคไงคราวนี้ก็ขอบคุณมากขอให้ได้บุญเยอะๆนะครับครับสวัสดีครับ
กัมพูชา ช่องอะไรเนี่ย
เยอะแยะ นี่ไงปลาสลิด
อะไรเงี้ยมันแน่นอน
ถ่ายออกมาไม่สวยไม่ยอม นู่นทางเดินอยู่ทางนู้นทางเข้าอยู่ทางนู้น ไม่สวยไม่ยอม เออเนี่ยไม่รู้ใครทิ้งขยะสกปรก
นี่ไงตากล้องมา
ถือไปหรือว่า
กลัว
กลัวอะไรหรอก็เดินมาดิ
กลัวตก
มาแล้วมันโดน
เนี่ยเห็นไหมรอยแตกเลย ทำมาทานน้องแล้วเลย เอาหมดตัวหรือว่าเอายังไงคะ
สนใจ นี่สนใจ ของปลอม
สร้างเยอะ คนนั่งขาย
<laughs>
มองกล้อง
การตั้งเหรียญ เราลองปรารถนาดูปรารถนาแล้วถ้าตั้งได้จะสำเร็จ เอาเหรียญใหม่มาตั้งให้โยม
ลองตั้งเหรียญ
ตั้งต้องนิ่งจิตนิ่งสงบบุญบารมีพอแล้วเกิดมันจะอยู่ นี่คือพระธาตุชัดๆโยมเยอะมากเป็นภูเขาเหล่าทราย ก็จะเสด็จไม่งอกจะเสด็จมา ค่อยเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆทั้งที่ไม่ได้เปิดนะจะค่อยเสด็จมาที่ไหนมีการทำวัตรสวดมนต์มีการบูชาเขาจะมาอยู่ จะมาอยู่ แล้วถ้าบ้านไหนหรือใครเริ่มปฏิบัติเริ่มสวดมนต์อยากได้เขาก็จะเสด็จไป นี่เรียกพระธาตุเสด็จ แต่ถ้าไม่มีคนบูชาที่ไหนบูชาพระเขาก็จะมาอยู่ที่นั่นอารมณ์ แล้วเมื่อเขาเทวดาอยู่เยอะที่นั่นจะเจริญ เงินทองไหลมาเทมาคนก็จะมาก็จะอยู่ได้เลย
ตั้งอยู่สิ
ลองตั้งดู เอาเหรียญอยู่ก็ได้ตั้งอยู่ อยู่ก็ได้
ไม่ใช่จะได้อยู่
อ่ะเดี๋ยวเราค่อยลงนะโยมเดี๋ยวหมดเวลาก่อน
หนูหันที่ไป
<laughs>